สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับพบผมครั้งใน Cross กับ Xdoc Channel นี่ฮะวันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ ROV เพราะพี่ก็จะมีคอนเทนต์ชีวประวัติฮีโร่เจาะลึกเจาะลึกเจาะลึกมาให้ดูกันเหมือนเดิมนี่ฮะก่อนที่จะไปดูคอนเทนต์ในวันนี้พี่ขอคนละ1ไลค์1แชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่ด้วยและอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบไม่ข้ามโฆษณาเพื่อเป็นการสนับสนุนนี่ฮะชีวประวัติฮีโร่วันนี้เนี่ยพระนางเนี่ยเป็นราชินีเอลฟ์พระนางคือผู้ที่ใช้ศรเดียวปลิดชีพราชาปีศาจจนทำให้เผ่าปีศาจเป๋ไปทั้งกองทัพไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องที่เข้มข้นหรือว่า gameplay จริงๆพระนางคนนี้ก็ยืนหนึ่งในใจของ carry หลายๆคนแน่นอนวันนี้เราไปพบกับชีวประวัติของ tel'annas นั่นเองเนี่ยฮะมีโพลของเกมบอกมานะว่า tel'annas เนี่ยเป็นฮีโร่ที่คนเล่นเยอะมากๆนะซึ่งข้อมูลชีวประวัติ tel'annas ในวันนี้พี่ก็ต้องขอขอบคุณน้องใน Facebook ที่ส่งมาให้นะครับขอบคุณมากๆนะครับเราไปดูกันดีกว่านะว่าชีวประวัติของพระนางจะเป็นยังไงถ้าพร้อมกันแล้วไป tel'annas คือผู้สืบทอดทางสายเลือดคนเดียวของราชาแห่งเอลฟ์เลนดิล เธอได้เข้าฝึกฝนเข้มงวดในฐานะผู้สืบทอดราชวงศ์และมีพรสวรรค์ด้านการยิงธนูเลนดิลได้มอบธนูมอร์นิ่งสตาร์ให้กับ tel'annas ที่ยังอยู่ในวัยหญิงสาวและฝากผืนป่าแห่งนี้ไว้กับเธอ ในปีต่อมาเขาได้เสียชีวิตจากอาการบาดเจ็บส่งผลให้ tel'annas ขึ้นครองราชย์เป็นราชินีแห่งเอลฟ์คนใหม่พร้อมกับรวมผืนป่าเข้าด้วยกันเป็น Forest of Shadow ครั้งแรกที่พลังแห่งความมืดมาบุกรุก tel'annas ได้ยิงลูกศรทะลุหัวใจของวอร์คาร์ดทำให้ราชาแห่งปีศาจดับสูญส่วนตัวของเธอก็ได้รับผลกระทบที่แสนสาหัสจากพลังแห่งความมืดทำให้ร่างกายและจิตใจของเธอถูกกัดกร่อนจนทำให้ราชินีเอลฟ์ต้องหลับไหลเป็นเวลายาวนาน และเมื่อมาหลอกได้ยกทัพความมืดมาบุกอีกครั้ง tel'annas ก็ได้ตื่นจากหลับไหลพร้อมกับจัดตั้งพันธมิตรระหว่าง Forest of Shadow ของเธอกองทัพพันธมิตรของเหล่ามนุษย์และวิหารแห่งแสงเพื่อต่อต้านการโจมตีจาก The Abyss จนเวลาล่วงเลยมาถึงปัจจุบันที่ราชาปีศาจกำลังจะฟื้นคืนชีพมาอีกครั้งทำให้ tel'annas ต้องยกกองทัพ Shadow Forest ถอยกลับไปตั้งหลักในป่าและเฝ้ารอพายุร้ายแรงที่พร้อมจะโหมกระหน่ำอีกครั้ง เป็นไงบ้างครับสำหรับชีวประวัติสั้นๆง่ายๆได้ใจความของ tel'annas นะมาเดี๋ยวพี่ก็จะเล่าไทม์ไลน์ต่างๆที่พี่รู้ให้ฟังนะครับ tel'annas เนี่ยคือราชินีเอลฟ์แห่งอาณาจักรอาฟาตาที่สูงส่งสวยงามและแข็งแกร่งราชาปีศาจที่แทบจะไม่มีจุดอ่อนต้องพ่ายแพ้ให้กับศรธนูเพียงดอกเดียวที่เข้าตรงสู่หัวใจของเขา Tel'annas เป็นอีกหนึ่งตัวแปรสำคัญที่ทำให้เผ่าปีศาจเนี่ยไม่สามารถยึดอาธนอร์ได้ทั้งหมดนะฮะซึ่งจุดเริ่มต้นของ Tel'annas ที่เรารู้เนี่ยต้องย้อนไปที่เนื้อเรื่องเสริมครับอดีตเนี่ย Tel'annas คือเจ้าหญิงเอลฟ์ที่มีพรสวรรค์ทางด้านการยิงธนูแล้วก็ได้รับการฝึกฝนอย่างหนักหน่วงในฐานะราชวงศ์พ่อของพระนางเนี่ยเป็นราชาเอลฟ์ชื่อว่าเลนดิลนะครับได้มอบ Morning Star นะครับธนูที่สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นซึ่งธนูนี้เนี่ยถ้าหากยิ่งเจอพลังความมืดจะทำให้อานุภาพทำลายล้างยิ่งรุนแรงมากขึ้นเนี่ยฮะเจ้าหญิง Tel'annas ในตอนนั้นเนี่ยพอเห็นธนูเนี่ยเธอไม่อยากเอาเพราะว่าเธอรู้ว่ามันมีพลังความมืดมันอาจจะไม่ดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่สุดท้ายเธอก็รับมาแล้วหลังจากนั้น1ปีนะครับพ่อของเธอก็เสียชีวิตเลนดิลเนี่ยอาจจะรู้อยู่แล้วนะว่าตัวเองใกล้ตายก็เลยแบบเหมือนมอบมรดกมอบธนูให้เทลอะไรประมาณนี้เนี่ยฮะและเมื่อ Tel'annas ครองราชย์เป็นราชินีเอลฟ์คนใหม่เนี่ยพระนางก็ได้รวบรวมผืนป่าเข้าด้วยกันเป็น Forest of Shadow หรือ Shadow Forest นั่นเองเนี่ยซึ่งในข้อมูลชีวประวัติอ่ะมันยังเขียนว่าราชินี fairy อยู่เลยนะซึ่งพี่เนี่ยเคยพูดไปแล้วว่าพี่จะเรียกว่าเอลฟ์นะเพราะ fairy มันดูงงอ่ะและหลังจากนั้นจากเนื้อเรื่องหลักที่ทุกคนรู้อยู่แล้วนะว่า Tel'annas เนี่ยคือหนึ่งในก้างชิ้นใหญ่ที่ทำให้เผ่าปีศาจเนี่ยสะดุดอย่างไม่มีใครคาดคิดครับจากเหตุการณ์สงครามครั้งที่2นะที่ Tel'annas เนี่ยใช้เพียงศรเดียวยิงเข้าสู่หัวใจของวอร์คาร์จนทำให้ทัพปีศาจเนี่ยเป๋แล้วก็ต้องถอยกลับไปนะฮะชัยชนะครั้งนั้นทำให้เกิดความสงบสุขช่วงระยะเวลาหนึ่งเลยนะและสิ่งนี้ทำให้ทุกคนต้องหันมาให้ความสนใจกับอาณาจักรป่าที่แสนสงบแห่งนี้นะครับว่าปกติเขาอยู่เงียบๆไม่ยุ่งใครแต่อย่ามาแหย่มนะจ๊ะตายนะจ๊ะซึ่งหลังจากนั้นคนของเผ่าป่าเนี่ยบอกเลยว่าบูชาสรรเสริญราชินี Tel'annas สุดๆนะมีแต่งเพลงใดๆนะสรรเสริญแซ่ซองมากมายเนี่ยฮะเก่ามากคำว่าแซ่ซองเนี่ยฮะแล้วก็จากเรื่องอีลันดอร์เนี่ยอีลันดอร์ก็ได้แต่งเพลงกำเนิดองค์ราชินีที่ top hit ติดชาร์ตไปทั่วด้วยเนี่ยฮะซึ่งเรื่องนี้ทุกอย่างเหมือนจะจบ happy ending ใช่ไหมแต่ว่าหลังจากที่ Tel'annas เนี่ยชนะวอลคัสครั้งนั้นนะตัวพระนางเองก็ได้รับผลกระทบอย่างสาหัสจากพลังความมืดเหมือนกันนะครับสังเกตที่มือของพระนางอ่ะที่แบบโดนพลังความมืดกลืนกินอ่ะถ้าหากยังปล่อยไว้จะทำให้ความมืดนะเข้ามากัดกินร่างกายและจิตใจส่งผลให้ Tel'annas เนี่ยต้องหลับไหลเป็นเวลาอย่างยาวนานแล้วพอผ่านมาสักพักนะมาหลอกวีล่านะสร้างกองทัพปีศาจอีกครั้งแล้วก็น่าจะบวกกับความต้องการของมาจ้าที่ต้องการจะถล่มกองทัพป่าเพราะไปฆ่าแฟนเธอใช่ไหมทำให้กองทัพอบิสเนี่ยยกทัพบุกป่าไม่พักนะฮะซึ่งความไม่สงบเกิดขึ้นทำให้ราชินีต้องตื่นขึ้นจากการหลับไหลและได้ร่วมมือจัดตั้งพันธมิตรกับอีก3อาณาจักรก็คืออาณาจักรออกคานอร์แมนและเวด้านะครับเพื่อป้องกันการโจมตีจากกองทัพล็อกไฮซึ่งในช่วงเวลานี้เนี่ยพี่คิดว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เทลเนี่ยมั่นกับบรรพบุรุษของมอร์ทอสแล้วก็เกิดไทม์ไลน์ของเอรันดอร์นะฮะจากคลิปก่อนๆพี่เคยบอกว่าการหลับไหลของ Tel'annas เนี่ยมีหลักๆ2ครั้งแต่ว่าพอมาคิดอีกทีพี่คิดว่าอาจจะมีการตื่นย่อยๆอีกนะฮะข้อมูลมันงงมากไทม์ไลน์มันไม่ค่อยมีก็เอาตามนี้ไปก่อนและหลังจากนั้นก็ตัดมาที่เนื้อเรื่องการคืนชีพของราชานะครับเมื่อราชาปีศาจกลับมาอีกครั้งราชินีเอลฟ์ Tel'annas ก็ต้องตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลเพื่อมาต่อสู้กับกองทัพปีศาจโดยแผนการครั้งนี้เนี่ยก็ยังยึดพันธมิตรทั้ง3เหมือนเดิมนะซึ่ง detail ในเนื้อเรื่องนี้เนี่ยจะมีกองทัพผู้พิทักษ์แห่งป่าของ Tel'annas กองทัพพันธมิตรออกค่าของมอทอสกองทัพกำลังเสริมของกษัตริย์เทนที่ส่งแอสซิดมาแล้วก็มีกลุ่มเล็กๆอย่างดาซี่มูราดยีนาที่เข้ามาในส่วนลึกของหุบเขาแม่น้ำเพื่อจะทำลายพิธีคืนชีพของวอคาร์ดนะฮะในศึกครั้งนี้เนี่ยมันเต็มไปด้วยความตึงเครียดเพราะว่า tel'annas เนี่ยตื่นขึ้นมาก็คือต้องออกรบเลยอ่ะไม่ได้เตรียมพร้อมเหมือนครั้งก่อนๆนะ detail เยอะมากหนุกมากไปดูได้นะแล้วก็อย่าลืมดูตอนที่13มันมากๆเลยชีวประวัติอัดแน่นกันไปแล้วคราวนี้เรามาดู Data ต่างๆที่ตัวเกมเปิดเผยออกมาของเทลกันบ้างนะเริ่มกันที่คำพูดติดปากหรือสโลแกนของเธอนะเธอจะพูดว่าแสงแห่ง Morning Star จะปกป้องแผ่นดินนี้ไปตลอดกาล Morning Star ก็คือธนูของพระนางนั่นเองนะซึ่งกลไกของ Morning Star พี่คิดว่าน่าจะดูดซับพลังความมืดนะเนี่ยทำให้มันมีผลข้างเคียงกับมือของเทลนะฮะ tel'annas เนี่ยเกิดวันที่1มกราคมเกิดวันปีใหม่เลยนะครับส่วนสูง180เซนติเมตรแล้วก็บ้านเกิดคือป่าเอลโบนป่าสวนลึกด้านในของอาณาจักรอาฟาตาที่มีต้นไม้โลกนะตำแหน่งปัจจุบันก็คือราชินีเอลฟ์ที่ปกครองอาณาจักรอาฟาตาแล้วก็รวบรวมป่านี้ให้เป็นปึกแผ่นมีข้อมูลบอกว่า tel'annas เนี่ยชอบความเรียบง่ายไม่ชอบใส่ชุดที่ยุ่งยากส่งผลให้ชุด costume ของพระนางเนี่ยเป็นชิ้นเดียวสั้นๆง่ายๆนะเพื่อออกรบได้สะดวกนั่นเองเนี่ยไม่นับ skin เนี่ยเพราะ skin อาจจะเวอร์วังได้เนี่ยเป็นคนง่ายๆคนที่รวยๆคนที่มีอำนาจเนี่ยเขาไม่ได้ว่างมาคิดเรื่องการแต่งตัวนะบางทีก็ต้องคิดเรื่องอื่นที่ใหญ่กว่าเอาง่ายไว้ก่อนและอีกข้อมูลนะเรารู้กันแล้วว่าบิดาของพระนางก็คือเลนดิลนะครับราชาแห่งเอลฟ์ผู้สง่างามและทรงเกียรติแต่ตอนนี้เสียชีวิตไปแล้วนะครับและนอกจากนั้นยังมีข้อมูลลับอีก3ข้อข้อแรกก็คือ tel'annas เนี่ยมีการมั่นหมายกับมอทอสและเธอก็ไม่ได้ปฏิเสธซึ่งอันนี้เหมือนที่พี่บอกไปหลายๆคลิปแล้วนะว่าเป็นบรรพบุรุษของมอทอสเพราะจากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาเนี่ยตอนที่ tel'annas ได้เจอกับมอทอสคนปัจจุบันอ่ะเธอยังทักเลยว่ามอทอสคนนี้เนี่ยหน้าตาคล้ายๆกับบรรพบุรุษของเขาที่เธอรู้จักหรืออาจจะเป็นคู่มั่นนะฮะแล้วหลังจากนั้นมอทอสเด็กก็คือมีการกิ๊กกับ tel'annas ด้วย tel'annas ก็เขินราชินีคนนี้จะกินรวบตระกูลมอทอสหรือเปล่าข้อมูลลับข้อที่2นะบอกว่า tel'annas เนี่ยชอบยิงธนูสามารถอยู่ในสนามฝึกซ้อมได้ทั้งวันอันนี้ก็จากเนื้อเรื่องเสริมนะที่บอกว่าพระนางเนี่ยแบบวันๆก็ฝึกยิงธนูอย่างเดียวนะเอาให้แม่นที่สุดแต่สุดท้ายมันก็พิสูจนะว่าสิ่งที่พระนางฝึกฝนมาเนี่ยมันช่วยโลกอาธนอได้จริงๆเนี่ยแล้วข้อมูลลับข้อที่3บอกว่าพระนางเนี่ยไม่เก่งศิลปะไม่เก่งดนตรีอะไรเลยส่งผลให้เหล่าผู้เฒ่าเนี่ยกลุ้มใจอันนี้ก็จากเนื้อเรื่องเสริมอีกแล้วนะมันจะต่อจากข้อ2เลยก็คือความสามารถของเอลฟ์คนอื่นเนี่ยจะมีการแบบดนตรีแต่งกลอนร้องเพลงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าพระนางเนี่ยไม่ได้เลยเอาแค่ยิงธนูอย่างเดียวเลยเนี่ยเอาจริงเรื่องนี้เนี่ยพ่อของ tel'annas ไม่ได้สนใจนะว่าเธอจะไม่เก่งเรื่องการกวีเพราะว่าเธอเนี่ยมีความสามารถที่โดดเด่นเรื่องการยิงธนูอยู่แล้วนอกจาก Data ต่างๆเรามาดูความสัมพันธ์ของ tel'annas กับฮีโร่ในเกมกันดีกว่านะมี3ตัวตัวแรกก็คือซิลนะครับความสัมพันธ์คือข้ารับใช้สายลม tel'annas เชื่อใจซิลมากที่สุดในช่วงที่เธอต้องหลับไหลเธอได้ปลดพันธสัญญาทำให้ซิลเป็นอิสระแต่เขาปฏิเสธหลังจากที่เธอตื่นขึ้นซิลก็ได้กลับมาและพร้อมถวายชีวิตเพื่อปกป้องเธออีกครั้ง ความเก่งความเทพความเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วของ tel'annas ที่เราได้รู้กันมากแล้วเนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยครับถ้าหากพระนางเนี่ยขาดองครักษ์คู่ใจอย่างซิลเนี่ยฮะคือเขาเนี่ย loyalty สุดภักดีสุดๆคือไม่ยอมไปไหนเลยเหมือนที่บอกว่าราชินีจะต้องหลับไหลอย่างยาวนานใช่ไหมซิลก็เฝ้าอย่างนั้นอะซึ่งความสัมพันธ์ของสองคนนี้เนี่ยต่างคนต่างไว้ใจซึ่งกันและกันนะครับถือว่าเป็นความรักความเคารพที่ไร้เงื่อนไขอื่นซึ่งอันนี้มันแสดงความเป็นอาณาจักรอาฟาต้ามากๆเลยนะเพราะอาณาจักรอื่นไม่น่าจะมีคนแบบที่ทุ่มหมดขนาดนี้พอพูดถึงเรื่องความไว้ใจเรื่องการให้ใจเนี่ยพี่ขอตัดไปที่เนื้อเรื่องเสริมเอรันดอร์นิดนึงมันจะทำให้เห็นว่า tel'annas เนี่ยเป็นคนที่ให้โอกาสคนอื่นซึ่งความผิดของเอรันดอร์เนี่ยถ้าหากเป็นอาณาจักรอื่นพี่ว่าโดนประหารไปแล้วอ่ะความสัมพันธ์ตัวที่2ก็คือเทนนะครับความสัมพันธ์คือกษัตริย์นอร์แมนในสงครามแห่งความมืดครั้งที่2 tel'annas ได้จับมือกับปราสาทอินเซปชันในการต่อกรกับอบิสซึ่งเป็นที่รู้ดีกันว่าเธอไม่เคยมีเพื่อนมาก่อนแต่ระหว่างนั้นเธอกลับยอมรับเทนในฐานะเพื่อนที่เชื่อใจได้อันนี้นะจากข้อมูลนี้นะมันย้อนไปถึงไทม์ไลน์ในระหว่างที่วอลคาร์เนี่ยบุกครั้งแรกแล้วเทลฆ่าเขาได้ใช่ไหมซึ่งในช่วงนั้นพันธมิตรของเวด้าเนี่ยเริ่มจับมือร่วมกันต่อต้านเผ่าปีศาจแล้ว แล้วก็เป็นอย่างนั้นตลอดมาจนถึงตอนนี้เนี่ยฮะซึ่งถ้านับเวลาของเหตุการณ์เนี่ยมันไม่ make sense เลยเด็กๆเพราะถ้าเทลกับเทนรู้จักกันตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะซึ่งห่างจากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาหลายร้อยหรืออาจจะเป็นพันปีแล้วในเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาเนี่ยเทนยังส่งกองทัพของแอสติดมาช่วยอยู่เลยอ่ะคือถ้าหยิบตัวละครมาพูดอ่ะไม่งงแต่ว่าถ้าเอาตัวละครบวกกับอายุอ่ะจะงงทันทีว่าเทนเนี่ยอายุยืนเกินแต่ไม่เป็นไรครับเราก็ยึดไปตามนี้ก่อนถ้าหากมีข้อมูลเพิ่มเติมเราค่อยมาแก้ไขกันนะฮะอันนี้คือ1 case study ที่พี่บอกว่าถ้าหากพูดถึงอายุของตัวละครเผ่า human อ่ะจะงงมากเพราะว่ามันจะเกินอย่างเงี้ยแต่ถ้าหากข้อมูลนี้นะมันบอกว่า tel'annas เริ่มรู้จักกับเทนตอนช่วง 200-300 ปีหลังที่ human เริ่มมาอันนี้ make sense และมาถึงความสัมพันธ์ตัวสุดท้ายก็คือวอลคาร์ดนะครับความสัมพันธ์คือเจ้าแห่งปีศาจเรื่องราวของ tel'annas ที่ยิงธนูสังหารวอลคาร์ดถูกเล่าขานโดยนักดนตรีไปหลายชั่วอายุคนซึ่งนั่นทำให้เธอรำคาญมากเธออยากจะไล่พวกนักดนตรีนี้ให้เลิกเล่าสักทีมีขายขำเด้ออันนี้ขายขำเนี่ยฮะซึ่งเรื่องความสัมพันธ์ของวอลคาร์ดและ tel'annas เนี่ยที่เครียดๆเนี่ยเรารู้ไปหมดแล้วนะว่าสองคนนี้เป็นศัตรูกันแล้วก็วอลคาร์ดเนี่ยบอกว่าถ้าเขากลับมาได้เนี่ยเขาจะกำจัดราชินีเอลฟ์ก่อนเลยเพราะเคยลูบคมเขามาก่อนเนี่ยแต่พอมาอ่านอันนี้โคตรตัด feel อะเอาจริงๆแต่พี่เข้าใจความรู้สึก tel'annas นะเพราะว่าการที่ได้ยินเพลงอวยตัวเองหลายร้อยปีหรืออาจจะถึงพันปีมันเอียนจ้าหลายชั่วอายุคนเกินซึ่งจากข้อมูลเนี่ย tel'annas เป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงอารมณ์เงียบขรึมใช่ไหมซึ่งอันนี้พี่คิดว่าพระนางเนี่ยคิดอยู่ในใจแต่ไม่พูดออกมานะฮะเดต้าขายขำแล้วหนึ่งนะเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับชีวประวัติของ tel'annas ในวันนี้นะครับก็ครบถ้วนแล้วก็มีข้อมูลใหม่ๆเยอะแยะให้วิเคราะห์กันเลยนะฮะแล้วถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือว่ามีอะไรที่น้องๆอยากจะเพิ่มเติมก็เม้นด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้พี่ไปแล้วสวัสดีครับ